คลิปนี้เป็นคลิปที่ถ่ายรวมวิดีโอในวีคสอบของเราทั้งหมด สิบ วันนะคะ ว่าเราทำอะไรบ้าง กินอะไรบ้าง ไปไหนบ้าง ไปดูกัน let's go วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์นะคะที่เรามาอ่านหนังสือ ซึ่งวันจันทร์เราก็มีสอบกันนะคะ เราก็เลยมานั่งอ่านหนังสือกันที่นี่นะคะ ซึ่งยังไม่ค่อยมีคนมาเลยทุกคน แล้วก็อันนี้จะเป็นโอเลี้ยงที่พวกเราซื้อมานะคะ
นี่เรามาสอบกัน
เรามาติวหนังสือ
อ่าใช่ เอ้ย
<laughs> เรามาสอบอะไรวะ
เอออ่านหนังสือสอบพูดผิดพูดผิดพูดผิดอ่านหนังสือสอบ
มาติวกันค่ะ
ซึ่งเราขอบอกก่อนนะคะ ทุกคนว่าเราอ่านก่อนหน้านั้นอยู่นะคะ แต่ทว่าเราไม่ได้อัดมานะคะ เพราะว่าเราเริ่มถ่ายวันอาทิตย์เนาะ
You're cute, can I hit you up on Instagram? 'Cause you
อ่ะแล้วหลังจากนั้นเราก็ทำงานที่เหลือนะคะ
And I can't stop it, I'm wishing you and I were talking. But even if we talked, I
ทำทุกอย่างเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน เจอกันพรุ่งนี้วันสอบฮะ Let's go.
สอบเสร็จแล้ว <laughs> วิชาหนึ่ง มีสอบอีกทีวันพุธ
จากนั้นพวกเราก็มาที่ตึกนานเหมือนเดิมนะคะ แต่เป็นชั้นสี่ค่ะ
แล้วพรุ่งนี้เราก็ค่อยไปอ่านหนังสืออีกรอบแล้วกัน ตอนนี้ขอพักก่อนนะคะ ที่โซฟาของเรา
จากนั้นเราก็ไปเปลี่ยนใส่ชุดเล่นแล้วก็มาทำงานนะคะ
To take me home. With you, I never feel alone.
These little songs.
เรากำลังจะไปเดินตลาดนัดวันจันทร์กัน
ทำไมต้องมีทุกวันจันทร์วะเพราะว่าแค่ถ้ามีทุกวันก็เจ๊งพอดี
มีทุกวันก็ไม่เราหมดตัว
One, two, three. All that I need is your body next to me on rainy days. Just need your company.
เราจะมาชิม เอ้ย นักชิมอะไรนะ สตรอเบอรี่เฮือบ
นี่ค่ะมึงเลยค่ะ
โอ้โห อืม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 
และนี่คือทั้งหมดที่เราได้มานะคะ เดี๋ยวรีวิวให้ทุกคนดูกันว่าเราได้อะไรมาบ้างนะคะ
มีอันนี้ เป็นที่มัดผมสร้อยอันนี้ก็มีอันนี้ เป็นแบบนี้นะคะ นี่แหวนแหวนของพี่ขอเรียกเป็นย่อได้ไหมกทแหวนของกทแล้วก็บุคคลนิรนามท่านนี้เขาก็ได้ซื้อน้องหมามาด้วย ตัวละยี่สิบห้าบาท น่ารักมาก
โอเค back to reading book กันฮะ อันนี้เพื่อนเรามีสอบแกมมานะคะ เราก็เลยอ่ะ มาให้กำลังใจนะคะ แล้วก็ถึงเวลามื้อเย็นของพวกเราในค่ำคืนนี้ค่ะ อ่ะทุกคนตื่นมาแล้วก็ขออ่านชีตกันสักหน่อยนะคะ จากนั้นเราก็จะเก็บกระเป๋าแล้วก็เตรียมไปอ่านหนังสือที่ตึกนั้นเช่นเคยค่ะ ก่อนอื่นแล้วก็มาทานข้าวเที่ยงกันก่อนนะคะ ทุกคนแล้วก็นั่งคุยกันสักพักค่ะ จากนั้นก็เดินทางไปที่ตึกนั้นค่ะ ซึ่งแบบฉันเกลียดมากเกิดอะไรขึ้นกับไฟของฉันมันเป็นแบบนี้อะทุกคน
มันเป็นเงี้ย
เฮ้ยหรือมันเป็นเพราะไฟ
เอาละค่ะทุกคน ฉันว่าฉันไม่น่าจะถ่ายสวยๆแบบเขาได้แล้วแหละ ฉันน่าจะทำอะไรผิดกับกล้องแน่ๆเลย เราน่าจะไม่เผลอกดอะไรสักอย่างอะทุกคน แล้วไฟมันก็แป๊บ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 แบบนี้นะคะ แล้วเราก็ทำการจดสรุปต่อกันนะคะ
ได้อะไร เก็บของไปกินข้าวกัน
พอถึง หกโมงสี่สิบเจ็ด แล้วนะคะ พวกเราก็ออกไปกินข้าวกันนะคะ เมนูดินเนอร์ของเราในค่ำคืนนี้นะคะ ก็คือก๋วยเตี๋ยวไก่มะระนั่นเอง เอาล่ะ กองทัพต้องเดินด้วยท้องนะคะทุกคน ตัดภาพไปที่วันสอบพรุ่งนี้เลยฮะ ปิ้วเช้าวันพุธเราก็มีสอบอีกวิชาหนึ่งนะคะ ซึ่งสอบเวลาเก้าโมง ก็มาทันพอดีค่ะทุกคน มาถึงก็เข้าห้องเลย นี่ก็เป็นภาพที่เราสอบเสร็จแล้วนะคะ จากนั้นเราก็ปั่นจักรยานกลับหอกันค่ะ และหลังจากนั้นเราก็งีบที่ห้องพักผ่อนนะคะ แล้วก็ไปทานข้าวเย็นกันค่ะ วันนี้ก็คือท้องฟ้าสวยมากนะคะ แล้วก็เราจะมีสอบกันอีกทีวันอังคารเลยนะคะ ก็พักยาวๆเลยค่ะ และส่วนเช้าวันนี้นะคะ เราก็มาทำรายงานวิชาเลือกเฉพาะของเรานะคะ ซึ่งก็คือวิชาทะเลและชายฝั่งนั่นเองค่ะ
ชื่อ
สวัสดีค่ะ พอตกบ่ายมาพวกเราก็ออกไปข้างนอกนะคะ ไปถ่ายรูปตามร้านคาเฟ่กันฮะ เนื่องด้วยการอ่านหนังสือมันปวดหัวนะคะ ก็เลยมาพักผ่อนหย่อนใจที่คาเฟ่สักแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วเราก็อ่ะสั่งอาหารสั่งของหวานมากินนะคะ แล้วก็ถ่ายรูปกันค่ะ วันนี้มากับเพื่อนสาวค่ะ แล้วทีนี้เราก็ได้เครื่องดื่มมาแล้วนะคะ เครื่องดื่มที่เราสั่งไว้นะคะ มาชิมกัน รสชาติก็อร่อยดีนะคะทุกคน
ไปต่อที่อื่นกันค่ะทุกคน เนื่องด้วยพวกเรามีสอบตั้งวันอังคารหน้านะคะทุกคน ฉะนั้นเวลาอ่านหนังสือเหลือเฟือนะคะ ก็เลยมาพักผ่อนหย่อนใจนะคะ สิ่งที่คิดกับความเป็นจริงที่ได้มันก็คือ
เฮ้ยลมแรงอ่ะ โอ้โหสีเสื้อกูใช่เธอ
ฟูเลยจ้า <laughs> โดนลมทะเลเหนียวไว้ทั้งตัว และเช้าวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็มาอ่านหนังสือแล้วก็จดเลคเชอร์เช่นเดิมค่ะ ซึ่งสาเหตุที่เรามาอ่านหนังสือที่ตึกนั้นซะส่วนใหญ่นะคะ ไม่ค่อยอยู่ห้องก็เป็นเพราะว่าเราต้องใช้ทรัพยากรในหมอให้คุ้มค่าค่ะทุกคน และที่นี่ก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกเยอะด้วยค่ะ คือแบบอีฉันอ่านจนตาลายแล้วค่ะทุกคน เย่อ่านเสร็จหมดแล้ว
เสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้วเออ
เย้ได้กินข้าวแล
ดู YouTube ดีกว้่า
ว
เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปส่องที่สนามแบดแบดมินตันกันนะคะ อันนี้เราอ่านหนังสือเสร็จดู เอ้ยไม่ใช่สิ ดู YouTube เสร็จแล้วเรียบร้อยจะไปกินข้าวนะคะ เดี๋ยวพาทุกคนไปดูกันว่าบริเวณรอบๆตึกนั้นนะคะ มีอะไรบ้าง แต่ยังไม่ได้ทำคลิปพาทัวร์เนาะ
อุ้ยได้ยินเสียงคนเล่น
แต่ จะบอกว่าที่คอร์ดแบดนะทุกคนดีๆทั้งนั้นเลย แต่จะมาทีขอขออนุญาตแต่งหน้าก่อน
โอ้เขาแต่งชุดแบบว่าจริงจังกันมากเลยนะ
ใช่ใช่มันต้องเป็นชุดกีฬา
เฮ้ยกูอยากถ่ายรูป
อืม นี่ก็จะเป็น feel แบบนี้นะทุกคน
เนี่ยแหละ จริงจังจริง
ถ้าจะมาเล่นนะทุกคนเราก็ต้องแบบว่าทำการจองล่วงหน้านะคะ เพราะว่าคอร์ตแบดเต็มเร็วมาก ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นห้องซ้อมศิลปะการแสดงนะคะ มันจะเป็นห้องกระจกเนาะ ถ้าเกิดแบบว่าซ้อมเต้น dance cover อะไรนี้เขาก็จะมา ซ้อมกันที่ห้องนี้นะคะ ก็ต้องจองเหมือนกัน ตรงนี้ก็จะเป็นห้องซ้อมดนตรีนะคะทุกคน ตรงนู้นเป็นตรงที่เราออกมานะคะ
ไข่นะ
จึ๊บ
ไปเลยค่ะ เพื่อน
ได้มาแล้วนะ ได้มาแล้ว
นี่ของเรา
ซึ่งวันนี้เป็นวันที่เรากินข้าวอร่อยมากเลยนะทุกคน ไม่รู้ว่ามันหิวหรือว่าเราอร่อยกันแน่นะคะ แล้วก็โซยเข้าไป และสองร้านนั้นก็จะเป็นร้านที่เราจะจัดการอีกฮะ ทำลายหลักฐานเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน เช้าวันนี้เราก็เริ่มต้นด้วยการมาอ่านหนังสือที่ตึกนั้นเหมือนเดิมนะคะ ก็เช้านี้ก็คือมีแค่เราก่อนนะคะ เดี๋ยวเพื่อนตามมาทีหลังเนาะ เวลานี้ก็คือแบบยังไม่มีใครมาเลยนะคะ แล้วเราก็ทำงานไปสักพักก็รู้สึกหนาวๆนะคะ จากนั้นเราก็อ่านหนังสือต่อกันค่ะ ตอนนี้เราอ่านมาถึงวีคที่สี่แล้ว จากนั้นเพื่อนสาวเราก็มาพอดี พร้อมกับชานมไข่มุกที่ฝากไว้
อุ้ย ควายก็โง่เนาะ
เอาอยากจ่อให้มันเลยนี่
อ๋อ อ๋อแล้วมึงถ่ายรูปอยู่เหรอถ่ายวีดีโออยู่เหรอขอโทษที
โอ้ขับรูทเลย วันนี้เป็นวันเสาร์นะคะ เขาไม่มีสอบกันก็ คนก็เลยน้อยนิดนึงนะคะ ที่นี่ก็คือแบบชั้นสี่ไม่มีใครเลยนะ แบบมีก็มีนิดเดียวนะคะทุกคน โอเค เดี๋ยวเรากลับไปอ่านหนังสือต่อดีกว่า อันนี้เรามาเข้าห้องน้ำนะคะ เฮ้ย เอาน้องสมชายมาด้วย
อาบูลิจี้ลูกฉันน้องไว้จ่าไว้ไว้
เหรอไว้ถือ
ไว้ถือจ้ะ
อ๋อ
น้องสมชายจ้ะ
ไว้ถือคือนามแฝงสมชายคือชื่อจริงนะคะ แล้วค่ะทุกคนหลังจากกินข้าวเสร็จนะคะ ตอนนี้เรามาเดินเล่นรอบมอกัน ตรงนี้เป็นบ่อเวลนะคะ ถ้ามาช่วงประมาณหกโมงห้าโมงเย็นเนี้ย ก็จะบรรยากาศแบบดีหน่อย แต่ถ้าเป็นตอนกลางคืนมันก็จะมืดๆ เดี๋ยวนี่เรามาเดินเล่น รอบมอนะคะ อากาศมันดีมากอะเหมาะแก่การเดิน นะคะ ก็เลยแบบว่ามาเดินเล่น โอเคค่ะ ไปบ้านองค์พ่อกัน
อ่านหนังสือไม่เน้นๆอธิษฐานของจริง
ได้อยู่ปะ
ในส่วนของวันนี้เราก็เปลี่ยนสถานที่ในการอ่านหนังสือนะคะ ซึ่งแบบวันนี้เป็นอะไรที่ร้อนมากนะคะ เราก็เลยขี้เกียจเดินไปที่ตึกนั้นนะคะ ก็เลยมานั่งอ่านหนังสือที่ตึก K Common กันค่ะ แล้วก็ดื่มเมนูเดิมนะคะ พอตกเย็นมาแล้วก็ไปเล่นแบดกันที่สนามคอร์ตแบดที่เราถ่ายให้ทุกคนดูวันก่อนก่อนนะคะ พวกเราก็เล่นกันอยู่สักพักหนึ่งนะคะ แล้วก็ก็มีเพื่อนมาแจมด้วยค่ะ ก็คือแบบเพื่อนเล่นเก่งมาก แล้วเราก็แบบสู้แทบไม่ได้เลยทุกคน เพื่อนเล่นเก่งเวอร์ แถมไม่เหนื่อย แล้วเราก็แบบเออเหนื่อยมาก
มาแล้วเหนื่อยมาก ร้อนมากด้วย มือสั่นค่ะ ไม่มีแรง เนย ทักทาย <laughs> สวัสดีค่ะ
จากนั้นพวกเราก็ไปกินก๋วยเตี๋ยวที่ข้างนอกนะคะ แล้วก็ต่อด้วยกินของหวานนั่นเองค่ะ อร่อยเวอร์
plan วันนี้ก็คือเดี๋ยวเราจะเอาของฝากไปให้เพื่อนบูไนนะคะ เพราะว่าเอ่อ เขามาอยู่ที่นี่มาเป็นเทอมแล้วเนาะ แล้วเดี๋ยวแบบว่าสอบเสร็จเราก็จะกลับเลยอย่างนี้ เดี๋ยวไม่มีเวลาให้เขาก็เลยแบบว่าจะนัดให้ของฝากเขาที่นี่แล้วกัน ของฝากที่เราจะให้เพื่อนก็จะเป็นอันนี้นะคะ เป็นโปสการ์ดจากไทยแลนด์เนาะ มีหลายลายเลยนะทุกคน เดี๋ยวเราจะเอาไปให้เขากันนะคะ
วันนี้เราก็มาสั่งข้าวกินตามเดิมนะคะทุกคน และหลังจากนั้นเราก็กลับไปนั่งอ่านหนังสือที่เคคอมมอนเหมือนเดิม และเวลาต่อมาเราก็เอาโปสการ์ดมาให้เพื่อนบรูไนกันค่ะ
I think maybe the boys will like the Muay Thai one.
Yeah, yeah, I think so. <laughs> Especially Manao.
This is so pretty. I'm confused now.
Yeah. <laughs> Uh,
Okay, I think I will get <laughs> one or this one.
oh. Mm, I, I think this one.
Yeah, this one, right? Okay, this one.
Yeah, yeah, okay.
<laughs> So pretty. I have something for you as well.
<laughs> I
This is like a little.
oh
Have you? Is this? Do you have this in here, Thailand? No, this is like also like quite famous in like.
no. Oh, thank you so much. I never seen this before.
<laughs> Yeah, but do you drink coffee? Oh, yeah, this one's a flat white.
Yeah, yeah, I drink.
Okay.
Okay, thank you so much, na.
Okay, thank you. And then I choose for my friends, right?
Yeah.
Too bad they are sleeping, I think.
I shoot it from my heart, na.
I, I, I was like so random, but it's so cute.
อย่างที่ทุกคนได้เห็นกันนะคะ ภาษาอังกฤษแล้วก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นนะคะ เพราะว่าแบบเออก็จะมีบางคำที่เราฟังไม่ออกนะ อันนี้ก็จะเป็นภาพที่เราถ่ายกับเพื่อนนะคะ
<laughs> Hi.
Thank you so much.
You're welcome.
ขอบคุณมากค่ะ
Ah, <laughs> and thank you for the cup, na.
It's nice.
และจากนั้นตอนเย็นนะคะ เราก็มาเดินตลาดตอนกลางคืนเช่นเดิมนะคะ แล้วมีเมนูใหม่มาด้วยก็คือปาท่องโก๋สเปนนั่นเอง และที่สำคัญเราไปสอยน้องตุ๊กตาตัวนี้มานะคะ และนี่ก็จะเป็นของที่เราได้มาทั้งหมดฮะ และหลังจากนั้นเราก็มาเจอเพื่อนบรูไนอีกสองคนนะคะ ซึ่งเขาน่ารักมากเขามีของให้เราด้วย แล้วเขาก็บอกว่าเออเดี๋ยวไอขอใส่ให้ยูนะ ฉันก็เลยอ่ะให้เขาใส่ให้นะคะ
Oh, thank you. So pretty. And this one.
Uh, this one.
Hi, see you again นะ
See you. ขอบคุณครับ
Ah, bye bye.
กลับห้องมาแล้วค่ะทุกคน เรามีอะไรจะให้ทุกคนดูด้วย ซึ่งแบบฉันเสียตังค์ <laughs> ไปกับน้องตุ๊กตาจำร้านนั้นที่เราถ่ายให้ดูตอนวันจันทร์ก่อนได้ปะอันนั้นอ่ะ ก็คือแบบยังเล่าเราไม่ได้นะ แต่แบบมาวันนี้ค่ะ น้องแบบน้องมีกิมมิค น้องมีถอดหมวกแบบชิปเดลน่ารักเวอร์แล้วก็แบบลายเส้นดิสนีย์นะคะ เราซื้อมาในราคาเก้าสิบบาท แล้วก็อีกอันนึงก็คือน้องนกปี้ดูดิน่ารักไหมทุกคนแปดสิบบาทนะคะ อันนี้ ส่วนอีกอันก็คือแบบเซอร์ไพรส์มากก็คือเอ่อจำไอตัวตาแม่แววสีชมพูที่เราจับแล้วก็แบบว่าถ่ายลงเป็น insert ภาพให้ทุกคนดูตอนจันทร์ก่อนได้ปะประเด็นก็คือเราไปเจอมันอีกร้านหนึ่งใช่ปะแล้วก็ถามเขาว่าราคาเท่าไหร่ เพราะว่าตอนนั้นอะที่เราถามเขาแต่เราไม่ได้ซื้อมานะคะมันราคาแปดสิบบาท แล้วทีนี้เราไปถามเขาเขาบอกว่ายี่สิบบาท แล้วทุกคนดู ความบ้องเวงความน่ารักของน้องเราได้มาในราคา ยี่สิบ บาทในที่สุดเราก็ได้น้องมา โอเค ฉันได้กำลังใจในการสอบพรุ่งนี้แล้ว เจอกันพรุ่งนี้ค่ะทุกคน บ๊าย เย่วันนี้สอบวิชาสุดท้ายแล้วนะคะ วันนี้เราก็ตัดสินใจเลือกที่จะเดินไปสอบแทนการปั่นจักรยานนะคะ เพราะว่าวันนี้ตื่นเช้าเนาะ มันก็ยังเหงาๆหน่อยนะคะ ทุกคน เพราะว่าสาขาอื่นเขาสอบเสร็จกันไปหมดแล้ว และนี่ก็คือห้องสอบของเรานะคะ
เอาละค่ะทุกคนก็เสร็จกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการสอบทั้งหมดของเรานะคะ ซึ่งก็เป็นเวลาที่ยาวนานกันเลยทีเดียวนะคะ ก็จะบอกว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปที่แจ้งข่าวสารให้กับทุกคนด้วยนะคะ ว่าความจริงแล้วอ่ะก็คือเราอ่ะถ่ายคลิปต่างๆ นานาไว้เยอะมาก แต่ว่ายังไม่ได้อัพลงนะคะ เพราะว่าแบบว่าปีสามเป็นปีที่แบบว่ายุ่งมากแล้วก็งานเยอะมากแล้วก็เลยแบบว่ายังไม่มีเวลาตัดต่อนะคะ เดี๋ยวนี่ เอ่อสอบเสร็จแล้วก็น่าจะมีเวลาตัดต่อเพิ่มมากขึ้นนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะไปฝึกงานเดี๋ยวเราจะรีบตัดต่อแล้วก็อัพคลิปต่างๆ ลงให้ทุกคนดูนะคะ ก็ สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย อันยอง
Just your simple loving, it's everything. The simple joy of hearing your voice every morning. I wake to a